อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ สิบเอ็ดโมงกว่าวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมหกหกสวัสดีค่ะลุงอ้น
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังค่ะ
คอกพังครับ
เป็นหยังคือได้เอาเสือกมาพันพันอีหยังนี่มัดมัดหยังค่ะนี่
คอกพังโอ้โห
เขาพัง
สงสัยสงสัยบักอินดี้
เขาสร้างเผาเขาพังคอกอีกบ่คะ
เมียน
เนี่ยความ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไพ่มาเสริมเลย
ความหนาเท่าไหร่คะนี่
ใส่ครับ
น้ำหนาลวด
ผมหนาลวดหนึ่งจุดแปดครับบอยู่ครับ
หนึ่งจุดแปดมิลบอยู่ค่ะพี่น้องเขาพังได้ค่ะ
เกือบมันว่าไม่เห็นครับ
ดีแต่ว่าเป็นคอกในค่ะพี่น้อง
คอกในอันนี้คอกนอกเข้า สองจุดห้า ครับ
คอกนอกเขาเอาสองจุดห้า
แข็งแกร่งอยู่ ครับ สองจุดห้า หาสามครับ แข็งแกร่ง แต่ว่าทั้งในนี่บอยู่หนึ่งจุดแปด
เอาจังซี่คลิปนี้เดี๋ยวจะถือโอกาสรีวิวคอกและโรงเรือนแล้วกันค่ะเพราะว่าบ่ได้รีวิวโดนแล้วนะคะเคยรีวิวล่าสุดแต่โดนแล้วนะคะ เริ่มเลยเดี๋ยวปิดคอกก่อนค่ะเพื่อความปลอดภัย
ลืมยังลืมได้นะครับ
ความสูงของ นี่เนาะค่ะเฮาพื้นที่พื้นที่ล้อมคอกไว้นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งงานค่ะของอดัมฟาร์มนะคะประมาณหนึ่งงาน ประมาณหนึ่งงานแล้วก็ ประตูนี่ค่ะเฮ็ดให้ตาพอดีนะคะกับประตูกว้างหลายย่ามทรงกว้างมันจะทรงยากนะคะพี่น้อง ลวด ตาข่าย ตาข่ายแรงดึงความสูงของเราคือสองเมตรนะคะ ขนาดของลวด สองจุดห้า มิลจะแข็งแรงนะคะแข็งแรง แล้วทีนี้เสาเหล็กนี่ค่ะ เขาซื้อมาต้นละเสาละประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทยาวหกเมตรเขาเอามาแบ่งเคิงเป็นท่อนละสามเมตรค่ะ ฝังลงทางล่างนี่ห้าสิบเซนค่ะแล้วก็โบกปูนทับนะคะ นี่นะคะตะข่ายตาถี่อยู่ล่างตาห่างอยู่บนนะคะพี่น้องคะขออนุญาต วันนี้รีวิวอีกรอบแล้วกันนะคะ รีวิวคอกและโรงเรือน ไม้ไผ่ เสริมค่ะพี่น้องเสริมเข้าไปค่ะให้มันแน่นหนานะคะ การมัดมัดทีเท่าได้แห่งดีค่ะพี่น้อง คือมีหลายๆเจ้าเพิ่นเฮ็ดดีก็ของอดัมฟาร์มหลายเนาะค่ะอันดีอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อันมือใหม่นี่ผู้เพิ่นอยากมาเบิ่งเป็นตัวอย่างกับเบิ่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะค่ะมันบ่ดีก็เฮ็ดให้มันดีกว่าของอดัมฟาร์มก็ได้คือกันค่ะพี่น้องแห่งดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดที่นี้ระยะห่างระหว่างเสานี่ เสาต้นนั่นมาหาต้นนี้เสาเหล็กเนาะค่ะ สองจุดห้า เมตรค่ะ ของอดัมฟาร์ม สองจุดห้า เมตร แต่ว่า คอกคอกแบงนี่คอกแบงของเฮานี่เขาเอิ้นคอกแบงเนาะค่ะความสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเซน ความสูงร้อยแปดสิบเซน แต่ว่า
ถือไม้ไผ่
ตาข่าย
ถือไม้ไผ่ขึ้นไป
ตอนเฮาซื้อนั่นตอนเฮาซื้อ มันมีแค่ หนึ่งจุดแปด ไหมคะซึ่งกวางพังได้ค่ะ หนึ่งจุดแปด มิลนี่ค่ะกวางพังได้ค่ะพี่น้อง
อย่าซื้อเลย
ไม่แนะนำนะคะอันนี้มันได้ซื้อมาแล้วกะ จำเป็นนะคะตอนนั้นสั่งลาซาด้ามันบ่มีความหนาหลายกว่าแปด
ขาดปุ๊บ
หนึ่งจุดแปดเนาะค่ะ
ขาดปุ๊บครับพังได้ครับ
ขาดค่ะขาดปุ๊ด หลังลูกเขาบาดเบิดเนาะค่ะ กวางเพิ่นกะอยากมุดหากันเนาะค่ะเพิ่นขี้ดื้อ นะพี่น้องคะ บัดที่นี่มีเรื่องอย่างอีกคะเรื่องคอกโรงเรือนเนาะค่ะบัดนี้ ตัวอย่างเนาะค่ะ นี่เขาอ้อมสแลมไว้เพราะว่าสัตว์เป็นกวางเป็นสัตว์ขี้ตกใจง่ายนะคะ เป็นผู้ถูกล่านะคะสัญชาตญาณเขาตกใจง่าย ตกใจมันจะกระโดดไปสิเนาะค่ะ ความสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะคะ ไม่ควรต่ำกว่าสองเมตรค่ะ แบบปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ นะคะอดัมฟาร์มโรงเรือนนี้โรงเรือนหลังนี้นะคะ กว้างสี่คูณแปดนะคะกว้างสี่คูณแปด บรรจุกวางได้ ยี่สิบโตก็ได้พี่น้องค่ะ แต่เพราะว่าเขามีถมองทั้งนอกให้เพิ่นแลนเล่นอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ เลี้ยงได้เป็นร้อยเป็นร้อยบอค่ะลุงอ้น
ร้อยครับร้อย
นะคะหนึ่ง
ไม่ต้องเฮ็ดกว้างครับมันเวลาน่ะมันดี มันสิแค่
อ่า
เฮ็ดแคบๆไว้เขาไก่มันนี่มันจะจับง่ายแล้วมันจะคุ้นง่าย
คันเขาเฮ็ดกว้างหลายมันสิแคะอ่ะพี่น้องคันเขาอยากให้มันลึงเขากะบ่ต้องเฮ็ดกว้างปานนี้นะคะแล้วที่นี่
งานหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วครับนี่ อินโดนีเซียเนี่ยเขาเจ้าเลี้ยงขังแน่ขังคอกเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก
โรงเรือนนี่ ก็บ่จำเป็นต้องคันเขามีคอกทั้งนอกแหละเนาะค่ะโรงเรือนนี่ก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ด ผนังจังซี่ค่ะเคิ้นว่าหยังนี่ล่ะผนังนี่ล่ะบ่ต้องอ้อมสแลมอิหยังยาก เฮ็ดแต่หลังคาแล้วทั้งล่างมันพื้นปูนนี่ก็เยี่ยมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ที่อดัมฟาร์มได้เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าที่แรกเริ่มแรกเลี้ยงนั่นเพิ่นบ่ได้เอาหลายโตนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดคอกให้แค่นี้สี่คูณแปดเมตรนะคะ บัดนี้รับกวางมาเพิ่มเพิ่นก็เลย เฮ็ดคอกนอกให้มันได้มีอาณาบริเวณแลนเล่นเนาะค่ะ แล้วภายในคอกนี่แนะนำว่า ควรจะมีต้นไม้ใหญ่ ให้เขานำเนาะค่ะต้นไม้ใหญ่ให้เขาแบบ อันนี้ของเรามีสองต้นหนึ่งเนาะค่ะกะสามสี่ต้นก็บ่เป็นหยัง มีหลายต้นกว่านี้ก็จะดีเนาะค่ะกวางมากลมเงาเนาะค่ะพี่น้องมีหมองให้เขาได้อาศัยพึ่งพิง บ่อน้ำ ควรจะมีให้เขาค่ะเพราะว่าเขากะ จะได้เล่นน้ำนะคะคลายเครียดอย่างอินดี้นี่มักคักค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หลังคาของเฮากะ ใส่เป็นสังกะสีธรรมดานะคะ ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์นั่นเพิ่นมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้กะ เยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่พาไปเบิ่งทางในเนาะค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะภายในคอกนะคะ ภายในคอกอินดี้ครับพ่อพันธุ์ของเรานะคะ คุณอินดี้ <laughs> คุณอินดี้ พ่อพันธุ์ของเรานะคะชื่ออินดี้ค่ะพี่น้องคะเป็นรูซ่าลูกผสมนะคะเป็นกวางลูกผสมนะคะ แล้วก็แม่พันธุ์ลูกผสมเรามีสามตัว นะคะออนอินอะตอม แล้วก็น้อง อีกตัวหนึ่ง น้องขาเป๋อีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ นี่นี่ตัวนี้ค่ะสามตัวนี้หนึ่งสองสามนี่เป็นลูกผสมนะคะ นี่อีกสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นี่เป็นรูซ่าร้อยค่ะพี่น้อง นะคะ <laughs> ภายในคอกก็มีไฟไว้ไล่ยุงน้ำค่ะ บ่ได้ผลหลายก็ต้องได้ผลหน่อย <laughs> ได้ผลอยู่จักน้อยสินะคะแต่เขาเจ้าคงบ่มาผลิตขายดอกเนาะค่ะบางคนว่ามันบ่ได้ผลเขาก็จุดเอาค่ะพี่น้องเขาก็ก่อกองไฟให้เขาก็ได้จุดไล่ยุงไล่ปรสิตนะคะ นี่แหละค่ะที่แรก เฮ็ดนี่ มันคงแข็งแรงอยู่เนาะค่ะเพราะว่า ก็ตอกให้ทีคักค่ะพี่น้องผู้ผู้สร้างเนาะค่ะ บัดที่นี่ว่าเรื่องค่าแรงเออลืมเลยจ้า ค่าแรงเฮ็ดเฮ็ดโรงเรือนนี่แค่สองพันหานะคะ ตอกทีทียังสิละค่ะนี่ ยืดเบิดนี่ ค่าแรง ค่าแรงทำโรงเรือนนี้เฉพาะโรงเรือนนี้สอง สองพันห้านะคะ แต่ว่า ขันค่าแรงรวมคอกรวมหยังกะประมาณหมื่นเนาะค่ะประมาณหมื่น วัสดุอุปกรณ์อีกรวมแล้วกะสามหมื่นกว่าประมาณสามหมื่นกว่าสี่หมื่นเนาะค่ะว่าเรื่องอุปกรณ์คอกและโรงเรือน ประมาณสามหมื่นหอดสี่หมื่นนะคะพี่น้องค่ะ ลวดลวดตะข่าย ลวดตะข่ายข้างนอกนะคะ มันกะ ซื้อมาตอนนั้นสองปีที่แล้วนะหนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะยาวร้อยเมตรนะคะ ยาวร้อยเมตรสูงสองเมตร จ้า สมัยนี้กะประมาณหมื่นสามนี่แหละค่ะพี่น้อง สองปีที่แล้วหมื่นแปดร้อยนะคะเอาเรื่องลวดลวดตะข่าย จ้าอันนี้ก็สรุปให้ฟังเป็นคร่าวๆตามนี้เนาะค่ะพี่น้องคอกของอดัมฟาร์ม ภายในกับบ่มีหยังค่ะ การเลี้ยงกวาง คืออย่าให้อาหารขาดแล้วก็มีน้ำให้สม่ำเสมอ มีน้ำมีอาหาร อยู่ได้ทั้งวันค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงง่ายอีหลีค่ะ ปีหนึ่งถ่ายพยาธิสองครั้งนะคะ พี่น้องสนใจจะถามนี่ยังจะถามกะสามารถคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า คอมเมนต์มาได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ โทรมาก็ได้จาก ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ อดัมฟาร์มก็ยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะพี่น้องค่ะ เฮากับเป็นฟาร์มน้องใหม่ใหญ่รุ่นคือกันจ้าเฮาก็ได้สองปีนะคะ ยังต้องการคำแนะนำที่ดีอีกเยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ ติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ